เทศบาลนครหัวหินอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับนโยบายต่างๆของเทศบาลและรัฐบาลค่ะ วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการอบรมให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของเทศบาล และนโยบายของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมเดอะเกษตรหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรีนครหัวหินกล่าวรายงาน มีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้นำชุมชน และกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลนครหัวหินกว่า สองร้อย คนเข้าร่วมอบรม โดยได้รับเกียรติจากนายธนิสรศรีก๊กเจริญ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาองค์การเงินชุมชน นายสมยศสุดแสนยา นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ และว่าที่ร้อยตรีหญิงทิพวรรณเมียนโอ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ มาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อแนวทางการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดิน นายนพพรวุฒิกุลกล่าวว่า ในฐานะของเทศบาลนครหัวหิน เราตระหนักดีว่าปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อสังคมและชุมชนของเรา กองทุนแม่ของแผ่นดินจึงเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญที่เกิดจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระราชดำริให้ตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและสามารถร่วมกันป้องกันปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืน การอบรมในวันนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักการของกองทุน และแนวทางการดำเนินงานที่เน้นการเสริมสร้างพลังชุมชน ให้สามารถดูแลตนเองและลูกหลานให้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยตนเองอย่างถาวร พี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมอบรมในวันนี้จะได้รับความรู้แนวทางที่เป็นประโยชน์และร่วมมือกันทำให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่เข้มแข็งปลอดภัยและปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง นางสาวไพรินทร์กองพันกล่าวว่า กองสวัสดิการสังคมได้จัดทำโครงการอบรมให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของเทศบาล และนโยบายของรัฐบาลขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลนครหัวหิน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายต่างๆของเทศบาลได้อย่างถูกต้องชัดเจน สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างเหมาะสม โดยในปีนี้เทศบาลนครหัวหินมีเป้าประสงค์ในการสร้างความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้น ปัจจุบันในเขตเทศบาลนครหัวหินมีชุมชนที่ดำเนินการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินไปแล้วจำนวน สาม ชุมชน ได้แก่ชุมชนแนบเคหาสน์ ชุมชนโรงเรียนนายสิบทหารบก และชุมชนศิลาเอก